ภพมีแค่สาม ผืนนาเลวถูกแบ่งเป็นห้าระดับ คือนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากามภพ ผืนนาปานกลางเป็นเทวดารูปภพพวกนี้ต้องได้สมาธิฌานหนึ่งสองสามสี่ ผืนนาปราณีตเป็นเทวดาอรูปภพต้องได้สมาธิอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินเนวสัญญาเป็นต้นนะ นี่คือภพทั้งหมดที่พระองค์ผู้เป็นสัพพัญญูทรงรู้ทรงเห็นและบอกคติของสัตว์ มีอยู่แค่นี้ นะเวียนเกิดเวียนตายกันแค่นี้เข้าใจไหมอ่านี่แหละ นั้น เราก็จะได้เข้าใจ ในสิ่งที่พระศาสดาของเราทรงอธิบายเอาไว้นะอ่า เพราะนั้น เพิ่มเติมให้อีกว่าที่ตั้งของวิญญาณที่เราทราบว่า คือภพ นะ เรียกว่าภพภพคือที่ตั้งวิญญาณ ที่ตั้งวิญญาณนั้นมีกี่ที่พระองค์บอกอีกนัยยะหนึ่งคือมีสี่ที่ สี่ที่นั้นมีอะไรร่างกายเราคือรูปกายเรียกว่ารูป เวทนา คือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความปรุงแต่ง ทุกคนมีความจำในอดีตมีความคิดปรุงไปในอนาคตมีความรู้สึกสุขทุกข์มีร่างกายเห็นนะ และมีใจใจจะตั้งอยู่ในสี่ที่นี้ นะ สี่ที่นี้จึงถูกเรียกว่าจัตตโสวิญญาณัตถิติโยสี่วิญญาณที่ตั้ง ที่ตั้งวิญญาณสี่ที่ นะ ถูกเรียกว่าภพ ดังนั้นคำว่าภพแปลว่าที่ตั้งของวิญญาณหรือจิตเรา นะ